สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาตามติดชีวิตบิงซูในวัยสาว แปด เดือนกว่านะคะทุกคน น้องน้องมาอยู่กับเราตอนนี้วัยก็ได้ แปด เดือนแล้วนะคะ ก็จะมีอาการอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือน้องเกิดอาการฮีทนะคะทุกคน ก็เราก็ศึกษาแล้วก็ถามผู้รู้นะคะ จากฟาร์มที่เรานำมานะคะ เขาก็บอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่น้องแมวที่วัยอายุ หก เดือนขึ้นไปสามารถเจอได้นะคะ แต่วัยที่เหมาะสมในการผสมพันธุ์ก็คือ สิบ เดือนขึ้นไปตามมาตรฐานสากลค่ะทุกคน ฉะนั้นถ้าช่วงนี้ใครที่เลี้ยงแมวแล้วมีอาการฮีทแล้วไม่อยากให้แมวน้องแมวเนี่ยมีประชากรที่ล้นที่เยอะเกินเลี้ยงไม่ไหวหรือก็ไม่อยากเลี้ยงหลายตัวแนะนำให้พาน้องไปทำหมันนะคะ แต่ทางเราคิดว่าจะให้บิงซูนี่มีลูกสักหนึ่งคอกดูก่อนนะคะทุกคน คือชอบแมวพอเลี้ยงแล้วเขารู้สึกว่าเออมันน่ารัก รักเขาชอบเขาอยู่กับแมวแล้วมีความสุขนะคะ อืม ก็เลยอ่ะพอน้องเกิดอาการฮีทขึ้นมาใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็เลยต้อง จะเป็นช่วง ช่วงสองสาม สองวันนะคะ สองวันเนี่ยน้องจะ ช่วงที่น้องมีอาการฮีทเนี่ยน้องจะร้องเงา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 ทั้งคืนนะคะ ร้องหา ร้องหาแมวตัวผู้นะคะ ร้องทั่วบ้านเลย ซึ่งก็เดินทั่วบ้านแหละ ทั้งวันกลางคืน ก็มีนอนบ้าง ตื่นขึ้นมาก็จะร้องเหงาเงา คือจะเป็นช่วงที่เราแบบ ถ้าเข้าไปนอนในห้องด้วยอ่ะ จะรู้สึกว่านอนไม่เพียงพอเลยค่ะทุกคน น้องจะร้องรบกวน แต่เราก็รักเขาให้อภัยนะคะ ให้อภัยบิงซูนะคะ แม่ยอม พ่อแม่ยอมอดหลับอดนอนนะคะ ซึ่งเราแก้ปัญหาด้วยกัน อ่ะ แม่แยกลงมานอนข้างล่างกับแมวข้างล่าง เอ่อ เพื่อที่จะไม่ให้แมวขึ้นไปนอนข้างบน แต่ปรากฏว่าน้องก็ขึ้นไปนอนข้างบนเหมือนเดิม แล้วก็เดินสลับลงมากวนแม่ข้างล่าง ก็สลับไปกวนพ่อข้างล่างนะคะ ไม่เป็นไร แล้ววิธีที่จะผ่อนคลายให้น้องได้ เราไปศึกษามาใน YouTube นะคะทุกคน เขาบอกว่าให้ เอ่อ แตะตรงก้นเบาๆแบบนี้ค่ะ น้องจะรู้สึกสบายตัวแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ นะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ น้องก็พอทำแบบนี้ให้อะ น้องก็จะพอมีอาการนี้ที น้องก็จะเดินมามองหน้าเราละ เราก็สงสาร อติ อ่า แตะตูด แตะตูดให้เขานิดนึงนะคะ ทุกคน เขาก็จะรู้สึกสบายตัวนะ แล้วก็จะเดินขาสั้นๆไปกับพื้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ชอบเอาตัวไปถูกับ เฟอร์นิเจอร์ แขน แขนขา ถ้าเรานั่งอยู่เขาก็จะไปมุด มุดไปเอาหัวไปถู เอ่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ต่อมฟิโนโลน ใช่ไหม ถ้าพูดไม่ผิด ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ เอ่อ ของแมวที่ช่วยหลั่งในเรื่องของฮอร์โมนความสุขอะไรเงี้ย ผ่อนคลายเงี้ย จะอยู่ตรงคางแก้ม หน้าผาก หัวเงี้ย ก็จะถูนะคะ ถู ถูแขนถูขาใครที่อยู่ใกล้ ถ้าไม่มีคนก็จะถูตามเฟอร์นิเจอร์ไม้ไปอย่างเงี้ย ตามโซฟาไปอะไรก็เนี่ย ก็จะอาการประมาณนี้นะคะ สังเกตที่อยู่กับเรามาเนี่ยตั้งแต่วัยหกเดือนพอเจอเนี่ยน้องก็จะมีอาการแบบนี้ประมาณสักสองวันแล้วก็หาย แล้วสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็จะเป็นอีกวันสองวันแล้วก็หายไปนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้จนกว่าน้องจะพร้อมผสมพันธุ์มั้งคะ ไม่แน่ใจใครมีความรู้ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะคะ วิธีช่วยให้น้องผ่อนคลาย หรือถ้าใครที่วิธีมีวิธีที่ดีกว่านี้แนะนำมาได้เลยนะคะ แล้วก็มือใหม่ในการเลี้ยงเหมือนกันตัวแมวตัวแรกนะคะ ในชีวิตที่เราเลี้ยงเนาะ เลี้ยงแทบจะไม่ใช่แมวแล้วแทบจะเป็นลูกคนหนึ่งแล้วค่ะทุกคนเนี่ยปีนมุดไปอะไรแคบๆซอกๆหลืบๆเขาก็จะไปนะ อาการนี้มานี่ร้องทั้งวันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะพ่อกับแม่กับพี่ นะ จนต้องแยกห้องนอนแม่ลงมานอนโซฟาข้างล่างหวังว่าแมวเห็นเราแล้วแมวจะเออร้องอยู่ข้างล่างก็พอนะไม่ต้องขึ้นไปกวนพี่กับพ่อข้างบน ปรากฏว่าถ้าร้องกวนแม่ข้างล่างเสร็จ ก็ขึ้นไปกวนพ่อกับพี่ข้างบนอีกนะคะ ทุกคนเอาทำใจนะคะ คือมันก็จะเป็นอยู่วันสองวัน
นี่ก็ plan ไว้คิดไว้ว่าให้เขาอายุสักสิบเดือนขึ้นไปก่อนนะคะ ค่อยจะไปผสมพันธุ์นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี บิงซูแล้วมีน้องแมวสกอตติชโฟลด์นะคะ ทักหลังไมค์มาได้ที่ยังไม่ได้ทำหมันตัวผู้นะคะ ขอเป็นหูตั้งสีขาวนะคะ ทุกคนหรือ สีแบบแมวส้มก็ได้ค่ะ แมวส้มขาวเยอะๆ ส้มนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ ทุกคนทักมาคุยกันได้ บิงซูอยากมีแฟนแล้ว
ใครมีแฟนหล่อๆ หูตั้งขาวชมนะคะ ขาวเยอะๆ บอกบิงซูหน่อยนะคะ อยากได้พ่อหล่อๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ติดตามเอ็นดูชีวิตบิงซู ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังโชคดีในทุกคลิปในทุกวันที่ทำนะคะ ขอให้มีเงินไหลมาเทมา แต่ถ้าใครอยากโชคดีเขาบอกว่าให้เลี้ยงแมวค่ะ เลี้ยงแมวเหมือนแม่จะได้โชคดีโชคดี เลี้ยงแมวแล้วมันดีจริงๆนะคะ ทุกคนบ้านไหนยังไม่เลี้ยงไปหาแมวมาเลี้ยงเลยนะคะ จะได้รวยๆค่ะบอกว่าเลี้ยงแมวมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต สำหรับคลิปนี้บิงซูขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ love love จุ๊บจุ๊บ